ดูดีๆนะคะนักร้องต้องขอเวลานอกสักนิดนึงเพราะว่าร้องเพลงเร็วสองเพลงติดกันแล้วโอ้ค่อนข้างคอแห้งค่ะมีใครจะช่วยหนูร้องไหมคะเพลงต่อไป ค่อนข้างเหนื่อยจริงๆนะคะเนี่ยเต้นด้วยร้องด้วยเห็นใจหนูไหมนะ ช่วยหนูร้องนะเพลงหน้า สัญญานะคะ โอเคคนที่สยามเอ้ยสยามอะไรไอคอนสยามน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วรับชมเพลงต่อไปได้เลยค่ะ หลายร้อยปี ดีดัง เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนนึกว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เขารบคน สูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่ เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วพร้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดิน หัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติรุกรานเชื้อชีตาย เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามใกล้ๆมีพระสอนให้ เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้ชี้ตาย เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี
ทุกคนครับขอเสียงดังๆให้กับ วาย บี Band ด้วยครับ น้องๆนะครับจากรายการชิงช้าสวรรค์ครับโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับ สนุกมากเลยนะจัดมาให้ทั้งโชว์